สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอเจอกันเช่นเคยนะครับ กับผมขวัญชัย Live and Sound นะครับ วันนี้ก็ กลับมานะครับทำคลิปให้พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ได้รับชมกันนะครับ หลังจากที่ ห่างหายนะครับ หายหน้าหายตาจากการทำคลิปให้พี่น้องและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับ ก็หลายอาทิตย์อยู่นะครับ วันนี้ก็กลับมานะครับ แนะนำนะครับในการทำซาวด์เช่นเคยนะครับ สวัสดีไปยัง พี่น้อง ที่อยู่ทางปากเซนะครับ ไม่ว่าจะทางต่างประเทศนะครับ ทางต่างประเทศเกาหลีหรือประเทศไต้หวันนะครับ ที่รับชมผมติดตามผมทางช่อง YouTube ขวัญชัย Live and Sound นะครับ คือช่องเก่าของผมนะครับ ยัง ตอนนี้ยัง ยังไม่สามารถที่จะทำคลิปลงได้นะครับ ก็ ฝากพี่น้องและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เข้ามาติดตามช่องนี้แทนไปก่อนนะครับ วันนี้ นะครับก็กลับมาทำซาวด์นะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เทคนิคในการทำซาวด์อะไรต่างๆนะครับ วันนี้อาจจะแนะนำให้นะครับ หลายท่าน ก็หลงทางหรือตกม้าตายกันมาหลายคนแล้วนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำให้นะครับ ก่อนที่ผมจะพาทำนะครับ ฝากพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ สั่นกระดิ่งไว้ เวลาผมมีความรู้แบบนี้ หรือมีปลั๊กอิน หรือแม้กระทั่ง ซาวอะไรต่างๆนะครับ ถ้า ผมได้ทำออกมานะครับ ไม่ได้จำหน่ายนะครับ จะ แจกให้ฟรีนะครับวันนี้ ตามหัวข้อนะครับ พาแต่ง ไฟล์ wave นะครับ พาแต่งไฟล์ wave ว่า ไฟล์ wave ที่เรา จะนำเข้ามาเนี่ย <coughs> เรา <coughs> โทษทีนะครับ เราจะเอาไป ทำเป็นซาวด์ฟ้อนนะครับ แล้วเราจะทำยังไงนะครับ ให้ไฟล์สมบูรณ์ที่สุด วันนี้ผมพาทำนะครับทีนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตสวมหูฟังนะครับ ด้านหลังผมนะครับให้ดูด้านหลังผมนะครับ ตามที่ผมแนะนำให้นะครับ ผมจะเปิดโปรแกรม ตรงนี้ขึ้นมาก่อนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะตัดเสียงไมค์ผมแป๊บหนึ่งครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ครูนะครับ นี่นะครับ ก็โปรแกรม ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับ ที่ผมได้ นำหยิบยื่นให้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็มีไว้ใช้กันแล้วครับ ทีนี้ผมจะเปิด ไฟล์ขึ้นมานะครับ เปิดไฟล์ขึ้นมา ผมจะยกตัวอย่างนะครับ <coughs> คอแห้งนะครับโทษทีนะครับ คือผมจะยกตัวอย่างให้พี่น้องและก็ เอฟ ซี นะครับได้ดูนะครับว่าเวลาเราจะนำไฟล์ไปทำซาวด์ฟ้อนต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ไฟล์เสียงขลุ่ยเสียงซอแม้ทั้งเสียงแคนอะไรพวกนี้นะครับมีวิธีการทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับทีนี้ สมมติผมได้ไฟล์ทอมนะครับไฟล์ทอมมาเนี่ย เดี๋ยวผมคลิกคลิกให้ให้ฟังนะครับให้ฟัง นี่แบบนี้นะครับตึ้งแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวฟังตรงนี้นะครับ เนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับมันเหมือนกัน แล้ว เวลาเราจะนำไปทำเอ่อซาวด์ฟ้อนต์เนี่ย ทำไมเสียงมันเพี้ยนครับอาจารย์ทำไมเสียงมันไม่ใสเหมือนที่เรา ฟังก่อนที่เราจะนำมาทำแซมนะครับวันนี้ผมมีเทคนิคนะครับ ทีนี้ ให้พี่น้องดูนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับดูด้านหลังนะครับด้านหลังผมเนี่ยที่ผมจะ แนะนำให้นะครับจะสอนให้นะครับ ซูมเข้าไปนะครับโดยการเลื่อน ลูกล้อนะครับที่เมาส์ของท่านนะครับเลื่อนเข้าไปนะครับ เลื่อนเข้าไปพอ พอประมาณนะครับไม่ต้องเอาแบบนี้นะครับ เลื่อนให้พอแบบนี้นะครับ แล้วให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับดูตรงนี้นะครับดูตรงตรงเอ่อ ตรงเส้นเสียงของเขานะครับนี่ เส้นเสียงของเขาจะจะหนาจะบางอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเพี้ยนไม่เพี้ยนนะครับมีส่วนนะครับตรงนี้มีส่วนประสบการณ์ที่ผมเคยทำซาวมานะครับ ทีนี้ ผมจะเลื่อนแบบนี้ครับเนี่ย เวลามีเสียงรอบข้างไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีผม ก็ได้ทำการสร้างบ้านใหม่นะครับแล้วก็ย้าย ที่พักนะครับมา พักเป็นชั่วคราวนะครับมีเสียงรอบข้างยังไงต้องขออภัยพี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ทีนี้ นี่ ผมจะให้ดูนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะเส้นเสียงนี่ เป็นแบบนี้นะครับแล้วให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาเทียบกันดูนะครับมาเทียบเทียบระหว่าง ไฟล์ wave ที่หนึ่งกับไฟล์ wave ที่สองนะครับเทียบกันดู ดูตรงนี้ครับความหนาของเขานะครับนี่ดู ดูความหนาแล้วดูความพลิ้วไหวของของเส้นเสียงด้วยนะครับนี่เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ อ่านี่เห็นไหม เราต้องดูความพลิ้วไหวของเขาด้วยนะครับนี่วงรีแบบนี้นะครับ เขาต่อเนื่องกันไปนะครับแล้วจะเป็นวงรีเล็กๆเล็กๆเล็กๆตามมาแบบนี้นะครับ แล้วมีติดปลายปลายหางเสียงนิดหน่อยนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับมาดูตัวนี้อีกทีนะครับ ได้ไหมนะครับนี่ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ได้เหมือนกันนะครับ พอได้เหมือนกันเสร็จนะครับแล้วทำยังไงนะครับ พอได้เหมือนกันเสร็จคือเส้นเสียง คล้ายกันหมดนะครับแล้วก็น้ำหนักเสียงก็เหมือนกันนะครับแล้วจังหวะตีบางครั้งนะครับผมย้ำบางครั้งไม่เหมือนกันนะครับ บางครั้ง เวลาเรา ทำทอมเนี่ยตึ้งแบบนี้เนี่ยเวลาเราเราก่อนก่อนเราจะแซมนะครับตึ้งแต่เวลาเราแซมออกมาเสร็จเนี่ยแล้วเราไปทดลองกับคาราโอเกะของเรา ทำไมเสียงมันไม่เหมือนตอนที่เราเราก่อนเราจะแซมนะครับเป็นแบบนี้นะครับดูนะครับ ทีนี้เราดูสอง สองตัวนี่คือเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมดนะครับแล้วเรามาดูตรงตรงตรงโค้งของเขาเนี่ยโค้งเว้าตรงเสียงตรงนี้นะครับ นี่มาดูดูดูรอบดูดูรอบรอบเสียงของเขาด้วยนะครับรอบเสียงรอบเวฟเขาด้วยครับ นี่ตรงนี้ก็ slope ลงมาดีนะครับ แล้วเรามาดูตรงนี้ครับเส้นตรงระหว่าง หัวเสียงของเขานะครับโทษทีหัวเสียงของเขานะครับนี่ เขาจะมีรอยเป็นหยักเป็นหยักนะครับหนึ่งหยักสองหยักสามหยักเนี่ยรอยหยักรอยแหว่งของเขานะครับแล้วเรามาดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ตรงนี้ตรงครับนี่เห็นไหมฮะนี่เสมอครับตรงนี้ก็หยัก นิดหน่อยนะครับแล้วก็ตรงมาเลยนะครับหยักนิดหน่อยตรงแต่ตรงนี้นะครับให้สังเกตดูนี่ผมผมจะให้ดูช้าๆนะครับเดี๋ยวพี่น้อง อาจจะพากันงงนะครับใครที่ ไม่เข้าใจนะครับให้ย้อนกลับไปดูใหม่นะครับดูให้เข้าใจแล้วท่านจะทำได้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทีนี้ ดูตรงนี้นะครับ ไฟล์ไฟล์ตัวอย่างที่หนึ่งนี่คือเขาเรียบครับเขาเรียบ เขาเรียบแล้วก็ ไฟล์น้ำหนักเสียงเขาก็หนาด้วยนะครับเหมือนกันนะครับทีนี้เราจะไปดูไฟล์ที่สองนะครับผมจะเลื่อนช้าๆให้ดูนะครับ นี่เขาอยู่ไกลหน่อยนะครับไม่เป็นไร นี่เห็นไหมฮะ ที่ผมให้ดูก่อนหน้านะครับ ตรงตัวอย่างเสียงที่หนึ่งนะครับเขาจะเรียบเขาจะเรียบแบบนี้นะครับแล้วมีหยัก หนึ่งหยักนะครับข้างบนก็มีหนึ่งหยัก แต่ตัวนี้นี่ให้พี่น้อง ทุกท่านได้ดูนะครับตรงนี้เห็นไหมฮะ เขาไม่ได้เรียบตรงนะครับเขาจะมี เขาจะขึ้นมานะครับโทษทีเขาจะขึ้นมาแบบนี้นะครับเนี่ยแล้วมา มาหยักมาหยัก มาหยักตรงตรงตรงรอยแหว่งๆนี้นะครับเนี่ย เป็นเส้นหยัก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 แบบนี้นะครับเนี่ยปิดก็ต้องขออภัยนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปนะครับ แล้วถามว่าเอาอาจารย์ครับมันมันมันเกี่ยวไหม อ่ามันเกี่ยวไหมแล้วก็ อ่ามันจะไม่น่าจะเกี่ยวมั้งอาจารย์เพราะว่าเส้นเสียงอะไรก็เหมือนกันนะครับเสียงผมฟังก็เหมือนกัน แบบนั้นผมไม่เถียงนะครับไม่เถียงท่านแต่ว่า ถ้าท่านเอาไปใช้งานจริงนี่ เวลาเราเล่นคาราโอเกะเวลาไปถึงลูกส่งของกลองทอมเนี่ยตึ้งเนี่ย ตึ้งเวลาเขาตีตึ้งนะครับ น้ำหนักตีไม่เหมือนกันนะครับตึ้งบางครั้งถ้าเราเลือกไฟล์เวฟที่ดีๆนะครับที่สมบูรณ์ที่สุดนี่เวลาไปไปไปส่งส่งทอมนะครับ เวลาเขาตีนี่น้ำหนักจะดีนะครับตึ้งแบบนี้นะครับมันจะไม่มัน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 ไม่ใช่ว่าตึ้งแบบนี้นะครับมันจะตึ้ง น้ำหนักจะมีครับเป็นแบบนี้นะครับเทคนิคในการทำนะครับที่ มือซาวที่อาจารย์เขาทำนะครับไม่เคยบอกนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับกับช่องผมนะครับขวัญชัยLive and Sound นะครับทีนี้ ผมจะเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับผมจะเลือกตัวตัวตัว ตัวอย่างเสียงที่หนึ่งนะครับตรงนี้ผมไม่เอานะครับเพราะว่า ผมไม่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับแต่ไฟไฟเสียงข้างในค่อนข้างหนานะครับ แต่ตรงนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับผมจะ ทำการเลื่อนมาให้ดูตัวอย่างเสียงที่หนึ่งเห็นไหมฮะเส้นเสียงเขาตรงเป๊ะเลยนะครับเห็นไหม พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านดูนะครับเนี่ยตรงเป๊ะนะครับเนี่ย แบบนี้ ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ครับนำไปทำซาวด์ฟ้อนสบายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแถมให้อีก อีกนิดหน่อยนะครับก่อนที่จะจบคลิปนะครับผมแถมให้อีกอีกนิดหน่อย คือในการตัดนี่บางครั้งพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านงงนะครับตัดยังไงนะครับวันนี้ผมแถมให้นะครับ ผมจะยุบไปก่อนแล้วผมจะตัดนะครับผมจะลากคุมยาวเลยนะครับแล้วผมตัด นี่ผมจะลากมาประมาณนี้นะครับแล้วผมตัดตรงนี้เลยปุ๊บตรงนี้แล้วผมตัดนะครับปุ๊บตัดไปเลยนะครับทีนี้ หัวตรงนี้ตัดยังไงนะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับเรามาตัดตรงนี้ก่อนนะครับตัดหางนะครับ ตัดหางตรงนี้นะครับ ให้เหลือประมาณสี่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตัดเลยครับปุ๊บ อ่าเรียบร้อยนะครับทีนี้มาตัดหัวครับ ใช้สกอร์เมาส์นะครับลูกล้อเมาส์ของท่านเนี่ย เลื่อนซูมหานะครับ ซูมหาให้ได้ใกล้ที่สุดนะครับเนี่ย หลายท่านอาจว่าเอามาตรงนี้ได้ไหม มีข้อสงสัยนะครับมีข้อสงสัยคอมเมนต์มาตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ครับ แต่ส่วนมากผมจะเน้นเส้นใหญ่ไว้ก่อนนะครับเส้นใหญ่เส้นหลักไว้ก่อนนะครับแล้วผมจะลากคุมนะครับ ย่นย่นลงมานะครับ ลากคุมนะครับตัดนะครับเห็นไหมเวลาผมวาง ตรงเป๊ะนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับในการ ทำไฟล์ wave นำไฟล์ wave จากไหนก็แล้วแต่นะครับท่านได้จากที่ไหนมาก็แล้วแต่เราทำแบบนี้แล้วนำไปทำซาวด์ฟ้อนจะเป๊ะนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงขลุ่ยซอ สล้อหรือแม้กระทั่งกีตาร์อะไรพวกนี้แอคคอร์เดียนเปียโนอะไรพวกนี้นะครับสามารถทำได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับผมย้ำว่าทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็ มีเทคนิคนะครับดีๆนะครับมาฝากพี่น้อง และก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขออนุญาตถอดหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลองเสียงให้อีกรอบก็ได้นะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เป็นแบบนี้นะครับ ขออนุญาตถอดฟังแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ ในการทำนะครับถามว่ายากไหม ถ้าถามว่ายากไหมก็ยากครับแต่ถ้าถามว่าจะทำได้ไหมก็ได้ครับอยู่ที่พี่น้อง และก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ในการตั้งใจดูนะครับคลิปผมนะครับเวลาผมมี ความรู้หรืออะไรต่างๆผมจะสอดแทรกเข้าไปในนั้นด้วยนะครับแล้วก็ท้ายนี้ฝากพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่นะครับยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับสั่นกระดิ่งไว้ เวลาผมมีความรู้เทคนิคอะไรต่างๆแบบนี้หรือมี sound หรือมีโปรแกรมอะไรต่างๆผมจะมาหยิบยื่นและก็ ส่ง มอบความสุขให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปใช้กันแบบฟรีๆนะครับวันนี้ผม ขวัญชัยLive and Sound ยังไงก็ต้องขอตัวจากลาพี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ